ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาไลฟ์สดผ่านเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel กันนะคะ วันนี้นะคะถ้าพูดถึงการรวมญาติสายสกุลต่างๆนะคะ ก็คือเป็นการรวมกลุ่ม ญาติให้มาพบปะสังสรรค์กันนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมสายสัมพันธ์ให้กันนะคะ ให้ยาวนานสืบทอดต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรวมญาติงานบุญสายสัมพันธ์สกุลเทวฤทธิ์และก็สกุลธราพรนะคะ ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อสดุดีและรำลึกถึงบรรพบุรุษนะคะ 2 เพื่อแสดงความรักความสามัคคีความผูกพันของพวกเราพี่น้องทั้งสองสกุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทวฤทธิ์หรือว่าธราพรนะคะ 3 เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ทั้งสองสกุลให้สืบทอดยาวนานต่อไปนะคะ สถานที่จัดงานบ้านนายอุบลเทวฤทธิ์นะคะ หมู่ 3 ตำบลหลักช้าง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช กำหนดการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เวลาประมาณช่วงเช้านะคะ 7 นาฬิกาเจ้าภาพก็จะเตรียมต้อนรับญาติพี่น้องทั้งสองสกุลนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้บริการเรื่องการจอดรถนะคะ ก็สามารถจอดรถได้หน้าบริเวณถนน และก็ในสวนยางพาราใกล้บ้านนะคะ เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะคะ ญาติญาติทั้งสองสกุลเทวฤทธิ์ธราพรก็ได้ทยอยเดินทางมาในงานนะคะ 9 นาฬิกานะคะ รถก็ได้ออกไปรับพระสงฆ์นะคะ เพื่อที่จะทำพิธี ทางศาสนานะคะ และก็ได้นำสู่พิธีทางศาสนาตามลำดับขั้นตอนนะคะ 11 นาฬิกาก็มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ 12 นาฬิกาก็เป็นการเสร็จพิธีทางศาสนานะคะ หลังจาก 12 นาฬิกาไปแล้วก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารนะคะ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะคะ พิธีกรก็นำสู่บรรยากาศนันทนาการเพื่อที่จะร่วมกันสนุกสนานนะคะ ก็มีการร้องเพลงคาราโอเกะด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ทุกคนนะคะทั้งสองสายสกุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทวฤทธิ์หรือว่าธราพรก็ร่วมกันสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ ญาติพี่น้องทั้งสองสกุลนะคะ ก็ได้รับประทานอาหารกันอีกครั้งนะคะ เวลาประมาณ 20 นาฬิกาถึง 30 นาทีนะคะ พิธีกรก็คือ เจ้าภาพนะคะทยอยที่จะต้อนรับแขกกันอีกครั้ง และก็ส่งแขกนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้คุณอุบลก็ได้ จัดของไว้ที่ระลึกให้ทุกคนนะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ เวลากลับบ้านก็นำของชำร่วยกลับบ้านติดมือติดไม้ไปด้วยเพื่อเป็นที่ระลึกในครั้งที่ 4 ในการรวมญาติสกุลเทวฤทธิ์ธราพรนะคะ ค่ะญาติพี่น้องก็สามารถติดต่อสายตรงได้ที่ 081 859 3374 ที่คุณอุบลเทวฤทธิ์หรือว่าลุงอุบลนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน PSI ระบบ C band นะคะ ช่อง 73 และก็ช่อง 117 นะคะ จาน PSI ระบบ KU band ก็ช่อง 73 นะคะ ถ้าทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ ทางเพจก็พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันนะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยาง หัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน